บ้านผมอยู่จังหวัดนนทบุรีนะครับอันนี้ก็จะมีเพื่อนๆนะครับนำสิ่งของเอามาให้ผม
ค่ะ อืม
ไม่ว่าจะเป็นเจลล้างมือนะครับไม่ว่ากระดาษผ้าเย็นที่เช็ดมือเฟซชิลด์นะครับแล้วอื่นๆเกี่ยวกับการป้องกันโรคเนี่ยนะครับ
อืม ค่ะ
เพราะฉะนั้นผมคิดว่า หน่วยราชการที่กำลังปฏิบัติหน้าที่อยู่ไม่ว่าจะเป็นนายอำเภอนะครับไม่ว่าจะเป็นตำรวจหรืออสมนะครับผมก็เอาสิ่งของเหล่านี้เอามามอบให้ในแต่ละจุดแต่ละจุดวันนี้มาพบท่านนายอำเภอบางใหญ่นะครับ
อืม ค่ะ
ก็เป็นจุดที่รวบรวมข้อมูล ของแรงงานต่างด้าวนะครับ
ค่ะ
ที่อยู่ที่บางใหญ่เนี่ยนะครับที่มีจำนวนมากเนี่ยก็มามีตั้งศูนย์อำนวยการในการตรวจคัดกรองนะครับ
อืม
อันนี้เขาก็จะมีกรรมวิธีของเขานะว่า มีรายชื่อ เป็นแรงงาน อะไรอ่ะมีใบพาสปอร์ตไหมนะครับไม่มีก็มีใบ สีชมพูไหมนะครับทำงานที่ไหนเขาจะมีข้อมูลในอำเภอเขาเก็บข้อมูลเหล่านี้ไว้
ค่ะ
รวมไปถึงนอกจากมีแรงงานต่างด้าวแล้วก็มีคนไทยด้วยนะครับที่อยู่บริเวณนี้นะครับอยู่อาศัย
อืม อืม
ในคอนโดเนี่ยก็มาอยู่อันนี้ตรงนี้เป็นความร่วมมือซึ่งนายอำเภอดูแลในเรื่องเหล่านี้นะครับไม่ว่าจะเป็นหน่วยปกครองก็ตามหรือสาธารณสุขก็ตามเนี่ยมาดูในเรื่องของแต่ละความเชี่ยวชาญ
ค่ะ
วันนี้สิ่งที่เป็นห่วงเนี่ยก็คือว่าในส่วนของ แรงงานนะครับห้าเสือแรงงานจังหวัดเนี่ย
ค่ะ อืมๆมีใครบ้างคะห้าเสือ
นะที่อยู่ในจังหวัดเนี่ย ก็ไม่ว่าจะเป็นในแรงงานจังหวัด
อืม
ประกันสังคมจังหวัด
อืม
ฝีมือแรงงานจังหวัดฝีมือพัฒนาฝีมือแรงงานจังหวัดนะครับแล้วก็จัดหางานจังหวัด
ค่ะ อืม
นะครับ สวัสดิการคุ้มครองแรงงานเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้ผมอยากจะให้เป็นเรื่องที่อยากให้มามีส่วนร่วมในการที่มาเก็บข้อมูล
อืม ค่ะ
เพราะข้อมูลตอนนี้ทางศูนย์ดำรงธรรมนะครับกระทรวงมหาดไทยเนี่ยมีข้อมูลแต่ละจุดว่าต่างด้าวเนี่ยมาทำงานถูกต้องหรือไม่ถูกต้องตามกฎหมายยังไงตอนนี้เราจะไม่พูดเรื่องนั้นแต่เป็นข้อมูลเก็บเอาไว้
ค่ะ
นะครับเพราะฉะนั้นข้อมูลเหล่านี้นายอำเภอเขาเก็บข้อมูลไว้ก็อยากจะให้แรงงานเนี่ยมาเก็บข้อมูลตรงนี้เอาไป
อืม
นะครับสมมุติว่าระบุว่าในกอที่เป็นชาวต่างด้าวเนี่ยนะครับทำงานบริษัทไหนห้างร้านไหน
อืม
นะครับแล้วก็ยังมี คนที่ในบริษัทห้างร้านนั้นอีกหรือไม่นะครับที่เราจะต้องติดตามเรื่องเหล่านี้ในเรื่องโควิดเพราะฉะนั้นข้อมูลเหล่านี้อยากจะให้แรงงาน
วีซา อืมอืม
ที่เกี่ยวข้องในจังหวัดจะมาประสานกับทางศูนย์ดำรงธรรมโดยใกล้ชิด
ค่ะอืม
นะครับผมถามว่าเคยมาไหมมาบ้างเหมือนกันแต่ระยะห่างนี้ห่างออกไปเพราะว่าข้อมูลเนี่ยมันต้องอัปเดตตลอดนะครับ
อืม ก็คือจะให้ทำเป็นกิจลักษณะเลยรวบรวมเป็น center ข้อมูล
ถูกต้องเพราะว่าเรื่องข้อมูลเป็นเรื่องสำคัญเพราะฉะนั้นการมาธิการการแรงงานวุฒิสภาเนี่ยเราเน้นเรื่องฐานข้อมูล
ค่ะ
นะครับฐานข้อมูลเป็นเรื่องจำเป็น
อืม
นะครับว่าในกอเนี่ยมาอยู่เมื่อไหร่ถ้าเป็นแรงด้าวนะครับ
อืม
ถูกต้องกฎหมายหรือไม่ถูกต้องตามกฎหมายทำงานอะไรระยะเวลายังไงเรื่องข้อมูลเป็นฐานข้อมูลที่เราเน้นเรื่องเหล่านี้เพราะฉะนั้นเรื่องนี้
อื ม
แม้ขณะนี้เราจะไม่มีการประชุมวุฒิสภาเรามีการประชุมทางออนไลน์นะครับ ผมในฐานะเป็น การมาธิการการแรงงานวุฒิสภานะก็จะเอาข้อมูลที่มาวันเนี้ยนะครับเอาไปกราบเรียนท่านพลตำรวจเอกอดุลแสงสิงแก้วเนี่ยท่านประธานนะครับว่า
ค่ะ อืมๆ ค่ะ
ภาพอย่างเนี้ยมันควรที่จะให้ทางกระทรวงแรงงานเนี่ยเข้ามาติดตามข้อมูลโดยใกล้ชิด
อืม
นะครับ
ค่ะ
ซึ่งเราเองเนี่ยเราก็ติดตามเรื่องนี้ตลอดเวลานะแล้วเราก็ประสานทางกระทรวงแรงงานตลอดเหมือนกันว่าถ้ามันจุดบอดอยู่ตรงไหนเราไปเห็นตรงไหนที่ควรจะเพิ่มเติมเราก็จะประสานไป
ค่ะ
วันเนี้ยผมมาพบท่านนายอำเภอบางใหญ่แล้วเห็นภาพแล้วเพราะงั้นก็จะไปนำเรียนทางการมาธิการแรงงานเพื่อประสานไปทางกระทรวงแรงงานว่ามาเอาข้อมูลเหล่านี้เอาไปประกอบในระยะต้นระยะกลางระยะปลายอีกทีนะครับ
อืมๆ ก็คือทางท่านนายอำเภอก็รับข้อมูลมาเรียบร้อยแล้วว่าจะต้องประสาน
นายอำเภอก็มีข้อมูลหมดแล้วนะเพียงแต่ว่ามาเอาข้อมูลไปบริหารจัดการในส่วนที่เกี่ยวข้องไป
อืม อืม
นะครับวันนี้ก็นอกจากทางนายอำเภอแล้วศูนย์ดำรงธรรมซึ่งเป็นหลักวันนี้นะ
ค่ะ
หมุนเวียนสับเปลี่ยนกันมาประอำเภอนะครับแล้วก็เจ้าที่ฝ่ายปกครองก็หมุนเวียนกันตลอด 24 ชั่วโมง
นายคะ
มีหมอโรงพยาบาลบางใหญ่ก็มาอำนวยความสะดวกเรื่องนี้ด้วย
อย่างงี้ตองตมต้องมาเก็บข้อมูลคนที่ไม่มีวีซาหรืออะไรด้วยไหม
อ๋อไม่ฮะตอนนี้
อา
ในเรื่องของหน่วยงานทางด้านการบังคับใช้ทางกฎหมายตรงนี้เราอนุโลมไว้ก่อนนะฮะละเว้นไว้นิดหนึ่งฮะเพราะว่าตอนนี้เราค้นหาในเรื่องของ
อ๋อ
ได้ เอาเรื่องเร่งด่วนก่อน